นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคม 2563 ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณลูกทิศนะคะที่ได้ส่งด้วยความเป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงสังฆะนะคะได้ส่ง ผ้ามาสก์ปิดปากนะคะผ้าหน้ากากอนามัยอย่างนี้มา30 ชิ้น 30 ชิ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดมีอย่างนี้สีแก่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะส่งมาอีก2โหลลูกทิศเหมือนกันนะคะก็ขอขอบคุณลูกทิศที่มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อสังฆะแล้วก็เป็นช่วงที่เรา เป็นโรคติดต่อ ถ้าไม่ติดต่อก็จะไม่ติดต่อว่าอย่างนั้นนะคะลูกทิศก็ไม่ติดต่อโดยตรงคือไม่ได้เข้ามาแต่ว่าด้วยความห่วงใยก็ยังส่ง สิ่งที่คิดว่าจะจำเป็นสำหรับสังฆะมาให้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราปิดวัดค่ะเพื่อความปลอดภัยของสังฆะเองและเพื่อ สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลที่จะจำกัดให้เราอยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่ stay at home ขอให้อยู่บ้านนะคะการที่เราไปโน่นไปนี่ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นเป็นการเพิ่มภาระรับผิดชอบให้กับทั้งฝ่ายสาธารณสุขทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลและทั้งรัฐบาล สิ่งที่เราทำได้สิ่งดีๆที่เราทำได้นะคะก็คือว่าเมื่อทาง ศิริราชโรงพยาบาลศิริราชเปิด ขอรับบริจาคเพื่อจะนำเงินนี้ไปใช้ในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจก็ดีอุปกรณ์อื่นๆก็ดีทางวัดเราก็ส่งเงินเข้าไปสมทบ2งวดนะคะ วันนี้จะส่งเงินไปช่วยมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเป็น จะมีความผูกพันกับโรงพยาบาลรามาธิบดีเล็กน้อยเพราะว่าโอ้ไม่เล็กน้อยเยอะเยอะเยอะอยู่นะคะเพราะว่าบ้านเราบ้านเลขที่ 324/9 ซอยจิตรลดา 2เนี่ยคือที่ตั้งของโรงพยาบาลรามาปัจจุบันเราอยู่ตรงนั้นอย่างน้อยที่สุด8ปีนะคะเมื่อโรงพยาบาลรามาธิบดีต้องการความช่วยเหลือเราก็ยินดีที่จะส่งปัจจัยไปช่วยนะคะขณะเดียวกันสิ่งที่อยากทำมากก็คืออยากจะส่งอาหารไปให้กับแพทย์พยาบาลที่เขาเหนื่อยล้าบางคนอยู่เวรเลย2กะ3กะแต่ว่าจะต้องออกมาซื้ออาหารเองอีกนะคะไหนลูกที่บ้านก็ยังไม่ได้กลับไปดูอยากจะทำอาหารส่งไปช่วยแพทย์พยาบาลเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณที่เรามีนะคะ ทำเองก็ไม่สะดวกไม่มีมือไม่มีตีนนะคะ ในท้ายที่สุดเราพบว่ามีร้านอาหารชื่อหงอโภชนาแล้วก็ลูกๆที่นครปฐมนี่เองนะคะลูกๆฆราวาสที่เขารวมตัวกัน ทำอาหารส่งไปที่โรงพยาบาลนครปฐมสำหรับแพทย์พยาบาลวันละ100กล่องนะคะเราก็สมทบไปวันละ500บาทช่วงแรก10วันค่ะ10วันแล้วเราจะต่อเนื่องนะคะเพื่อว่าทุกเช้าตื่นขึ้นมาพวกเราจะได้โมทนาสาธุกับบุญกุศลที่เราได้ทำ ในช่วงที่เรายากลำบากนี้นะคะเป็นความยากลำบากที่กระทบถึงทุกคน ทุกคนแม้กระทั่งการบอกว่าให้อยู่บ้านเนี่ยสำหรับคนที่มันไม่เคยอยู่บ้านเนี่ยมันก็ลำบากเหลือเกินลำบากเหลือเกินนะคะเรื่องดีๆนะคะญาติโยมที่เชียงใหม่เล่ามาว่าเมื่อวานได้ทำ ไข่ต้มน้ำพริกตาแดงนะคะ150ชุดเอาไปแจกจ่ายให้กับคนที่ตกงานนะคะแล้ววันนี้ก็จะมีข้าวไข่เจียวและไข่ต้มไปแจกอีกจำนวนเท่าๆกัน เป็นญาติโยมที่เชียงใหม่แต่ว่าเราโมทนาด้วยนะคะน้อมใจโมทนาด้วยอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆที่เราได้ยินจากแห่งสองแห่งนะคะขณะนี้เป็นเวลาที่เราต้องมาตั้งหลักกันใหม่ คิดใหม่ทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่หมดนะคะเพราะว่าวิธีการคิดเดิมๆน่ะมันไม่ work ซะแล้วตอนนี้เมื่อเราถูก ขอร้องให้อยู่กับบ้านเพื่อว่าเราจะได้ไม่มีส่วนของการแพร่เชื้อโรค เราจะมีความรู้สึกว่าเราถูกกักบริเวณทำไมเราจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่วัดนั่นแหละนะคะเราอยู่ในพื้นที่วัดตอนนี้เราก็มาหาดูว่าเราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับวัดนะคะเมื่อวานนี้หลวงแม่สอนภาษาไทยสอนภาษาไทยให้กับหลวงพี่นะคะโอ้หลวงแม่คงจะสอนอะไรลึกซึ้งมากสอนกอไก่ค่ะสอนกอไก่ขอไข่นะคะแล้วก็ลูกวัดหลวงแม่มี17 คน17 คนรูปนะคะมีหลวงพี่ที่เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้จบเพียง5คน นะคะอันนี้ก็เป็น และคุณโยมที่บ้านอย่าหัวเราะนะคุณโยมที่บ้านลองไปนั่งเขียนดูจะพบว่าคุณโยมก็อาจจะทำไม่ได้เหมือนกันนะคะเป็นอะไรที่เรา ทึกทักเอาว่าเราน่าจะรู้แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ แม้กระทั่งวิธีการเขียนนะคะทำอย่างไรที่จะเขียนให้มันมีแบบแผนเพราะปรากฏว่าใน17คนนะคะมีคนเดียวค่ะที่เขียนอย่างมีแบบแผนคนอื่นเขียนเลื่อนไหลไปจนตกกระดาษแล้วก็ขึ้นมาว่ากันใหม่นะคะไม่มีแบบแผนสิ่งง่ายๆสิ่งเล็กๆสิ่งง่ายๆถ้าเราไม่ได้เคยทดลองทำไม่เคยได้พิจารณาทำเราทำไม่ได้นะเราทำไม่ได้นะคะงานในวัดที่เราจะทำเดี๋ยวบอกพี่กรุณาเลยก็คือตรง พื้นผิวของถนนหน้าวัดนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยตรงประมาณก่อนที่จะเลี้ยวไปทาง เลี้ยวเข้าอาคารโพธิสัตว์อาคารยโสธราเนี่ยมันมีพื้นผิวที่มัน ผสมปูนไม่ดีนะคะมาโปะทีหลังแล้วผสมปูนไม่ดีปูนมัน ลุ่ยออกมาเป็นผงๆนะคะเราจะสกัดตรงนั้นออกแล้วเราจะ ใช้ยางมะตอยเดี๋ยวนี้เขาก็มียางมะตอยสำเร็จรูปนะคะที่เราจะทำกันเองได้ไปซื้อมาสัก2ถุงนะคะแล้วเราก็เอามาตีแผ่ตรงนั้นนะคะกดทับให้มันมีแรง เกาะกับพื้นดินนะคะแต่เราต้องสกัดปูนเก่าออกก่อนสกัดปูนเก่าที่เขาเอามาเทไว้ประมาณ2นิ้วนะคะเราจะสกัดออกแล้วเราจะทำใหม่เราก็ดูไปว่าตรงไหนของวัดที่สมควรแก่การที่จะได้ทำใหม่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดวัดไม่มีคนข้างนอกเข้ามานะคะไม่มีการใช้พื้นที่ตรงนี้เราก็คิดทำงานของเรานะคะคิดทำงานของเราคุณโยมที่อยู่บ้านก็คิดจัดระบบในบ้าน ในกุฏิหลวงแม่นะไม่อยากพูดสร้างมาแล้ว20ปีเนี่ยนะคะบางจุดของกุฏินะไม่เคยทำความสะอาดเลยตลอดเวลา20ปีเป็นความสัตย์จริงอย่างยิ่งนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาสะสางตัวเองสะสางตั้งแต่กายภาพสะสางเข้าไปจนถึงข้างในนะคะเรามีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัจจัย กับตัวเราเอง แล้วการที่เรามีอุปสรรคปัจจัยกับตัวเราเองนะเราทำตัวเราเองให้เป็นอุปสรรคปัจจัยกับสังคมข้างนอกสังคมข้างนอกที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือสังคมสังฆะนะคะทำให้สังฆะลำบากกับเราเนี่ยนะคะเราก็มาซักฟอกตัวเราเอง ชำระทำความสะอาดกับจิตใจของเราเพื่อให้เราเป็นคนที่อยู่ในสังฆะได้โดยที่สังฆะ สะดวกใจมากขึ้นสะดวกใจมากขึ้นตัวเราเองเมื่อเราเกิดความคลี่คลายเราก็จะสะดวกใจที่ตัวเราเองมากขึ้นนะคะ หลวงแม่อยากจะพูดถึงงาน ที่เราวางเอาไว้ปีนี้เราคงต้องขออนุญาตเรียนว่าในการอบรม IMT International Monastic Training ที่เราจัดมาทุกปีเลยนะคะวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนเราคงต้องขอยกเลิก ด้วยสถานการณ์ที่ไม่อำนวยกับเรามากๆนะคะ การเดินทางไปมาไม่สะดวกช่วงนี้ไม่ไปเลยไม่ออกนอกบ้านเลยและเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้จะคลี่คลายเมื่อไหร่เพราะว่า ถ้าเราทุกคนในประเทศไทยนะคะไม่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆนะคะการคลี่คลายของสถานการณ์ปัจจุบันก็จะเป็นไปได้ยากเราจึงขอว่าปีนี้เรายกเลิกนะคะสืบเนื่องกันไปกับ งานประชุมที่เราจัดเป็นงานประชุมใหญ่นะคะที่เราจะจัด ABCC ที่เนปาลเดือนพฤศจิกายน 2563 เราคงต้องขอเลื่อนออกไปด้วยเพราะว่า ปัจจัยจากโควิด -19 ที่เราไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่จะคลี่คลายเวลานี้เมื่อคืนนี้นะคะสายการบิน9สายยกเว้นที่จะบินเข้าและบินออกจากกรุงเทพ เราอยากไปเหลือเกินแต่เราจะไปได้ไหมนะคะในเมื่อเราไม่มีช่องทางที่จะไปแม้ว่าเราอยากจะไปเราก็จัดการไม่ได้และเนื่องจากเราไม่สามารถจะกำหนดสถานการณ์ต่อไปในอนาคตได้เราจึงคิดว่าเป็นการชาญฉลาดกว่าที่เราจะขอเลื่อนออกไปอันนี้เลื่อนนะคะแต่ IMT เมื่อกี้เนี่ยขอยกเลิกเพราะว่าเราจัดทุกปีอยู่แล้วนะคะปีนี้ไม่ได้จัดปีหน้าก็จัดได้ แต่ ABC Asian Buddhist Connection Conference ซึ่งจะจัดที่เนปาลนี้เราขอเลื่อนไปขอเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าเราก็ได้ลงทุนไปบ้างแล้วนะคะ 300,000 ในการที่จะให้เขาช่วยจัดสถานที่แต่การจัดสถานที่นี้ไม่ว่าเราจะไปหรือไม่ไปก็เท่ากับเป็นการช่วยปรับปรุง มหาวิหารที่เนปาลนะคะที่เนปาลก็เป็นการทำบุญส่งเสริมพระศาสนาในลักษณะหนึ่ง สถานการณ์เช่นนี้เราจึงไม่สามารถที่จะคิดวางแผนอะไรได้เพราะว่าการวางแผนทั้งหมดมันเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่รัฐบาลเป็นห่วงว่า จากจุดที่เราอยู่ที่เรียกว่า golden period นะคะคือที่เรียกว่า golden period มันเป็นจุด ทองนะคะเป็นวรรคทองเพราะว่าเราเองจะเป็นคนตัดสินว่า curve เนี้ย curve ของโควิดเนี้ยมันจะลงหรือว่ามันจะพุ่งขึ้นถ้าพุ่งขึ้นเนี่ยนะคะวันที่15เมษายนมันจะไปแตะ 300,000 เมื่อไหร่ที่มันพุ่งขึ้นอย่างนี้ไปแตะ 300,000 สาธารณสุขเราจะล่มเพราะเราไม่มีแพทย์พยาบาลเพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนเป็นคนกำกับว่าเราจะทำเวลาทองของเราเนี่ยเวลาทองคำของเราเนี่ยนะคะให้เป็นเวลาที่สาธารณสุขสามารถจะควบคุมได้อันนี้เราเป็นคนกำหนดแต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญมันจะพุ่งขึ้นไปสูงอย่างนั้นนะคะวันที่15เมษายน หลวงแม่เรียกว่าเป็นดีเดย์เหมือนกันนะเป็นวันที่เราจะดูว่า เราให้ความร่วมมือ กับชาติบ้านเมืองอย่างไรเราดูแลตัวเราเองมากน้อยแค่ไหนหลายคนบอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้เราไม่ทำหรอกก็ไอ้ที่เขาติดกันนะเขารู้ตัวไหมเพราะว่าหลวงแม่คิดว่าโรคที่อันตรายของโควิดนะคะที่น่ากลัวมากๆของโควิดก็คือ คนเป็นไม่รู้ตัว มันไม่ออกอาการจนกระทั่งวันที่ 3 4 5 ไปนะคะถึงจะออกอาการคนเป็นไม่รู้ตัวตรงนี้เองที่ทำให้การแพร่กระจายของโควิด -19 รุนแรง และเป็นอันตรายมากๆนะคะพวกเราที่วัดเราก็ ดูแลตัวเอง กลั้วคอ บ่อยๆน้ำอุ่นใส่เกลือนะคะสำหรับคนที่มีอาการเจ็บคอทันทีเลยค่ะทุกชั่วโมง เชื้อโรคมันจะติดอยู่ที่คอก่อนค่ะก่อนจะมันจะไปที่อื่นนะคะล้างคอกลั้วคอทุกๆชั่วโมง คนที่เจ็บคอนะคะทุกๆชั่วโมงน้ำอุ่นใส่เกลือไม่ต้องมียาอะไรไม่ต้องไปซื้ออะไรข้างนอกเลยนะคะน้ำอุ่นใส่เกลือกลั้วคอทุกชั่วโมง อาการจะบรรเทาเลยอาการจะบรรเทาเลยและถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะในวัดเรานะคะทุกๆคนนะคะช่วยกันทำอย่างนี้นะคะเราจะช่วยสกัด เชื้อไวรัสตัวนี้ได้ตั้งแต่ต้นได้ตั้งแต่ต้นนะคะก็ขอให้พระคุ้มครองพวกเราทุกคนให้เรามีสติ ที่จะล้างมือนะคะคาดผ้าเวลาที่เราต้องไปสัมผัสกับคนอื่นล้างมือกินของร้อนช้อนกลางก็ต้องเป็นช้อนของเรานะคะเป็นช้อนของเราล้างมือบ่อยๆค่ะล้างมือบ่อยๆล้างคอทุกชั่วโมงสำหรับคนที่เริ่มมีอาการเจ็บคอนะคะล้างคอทุกชั่วโมงเลยเราจะช่วยกันที่จะเอาชนะโควิด -19 ได้นะคะจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาทำให้ดูแล้วว่าเขาสามารถจะทำจัดการได้อย่างไรนะคะคนจีน 1,400 ล้านคนนะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเขายังทำได้นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราถ้ามีความตั้งใจมีความตั้งใจมีความ เป็นห่วงเป็นใยคนอื่น ให้ตั้งใจดูแลตัวเองค่ะ สาธุค่ะ